มาเป็นแม่ยกใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ย จากฟ้าเทวดา จะรับไหวหรือเปล่า มันก็เลยเป็นทางไปชายา แล้วก็มีหน้าตาเป็นนางบุญ ตามใจไม่มองสาวไหนเขามาสบตาให้แต่ว่าในหัวใจเธอก็เจอคนเดียว ให้เธอลงให้เธอลงเพียงแค่ฉัน แต่เธอก็ที่สำคัญเป็นของกัน ว่าเป็นนางเอกของฉันถ้าแบบนี้ไปด้วยกัน แต่แค่แต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี เธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร มนตราเทมาโดนใจเธอจะรักได้ไหม ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร จากฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอลงให้เธอลงเพียงแค่ฉันแต่เธอที่สำคัญเป็นคู่กันสักเดียว ได้แต่นะคนดี แต่เธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร มนตราเทมาโดนใจเธอจะรักได้ไหม ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณ ไม่เคยต้องการใครใคร เทวดาพักใจให้เธอเป็นคนของใจ และเธอรับไหวหรือเปล่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณเสียงกรี๊ดจากคุณขวัญใจด้วยนะครับ
พอใจหรือยังครับแบงค์ พอใจไหมครับแบงค์
เดี๋ยวกลับไปบ้านไม่มีเสียงคุยกับสามีแล้ว ผมว่าเขา ไม่น่าจะอยากคุยกับใครแล้วช่วงนี้นะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้เจอ FC เยอะมากๆมารอแบงค์นานมากบางคนมาจองเก้าอี้ตั้งแต่ 10 โมงเช้าอะค่ะ
โอ้ ชื่นใจมากๆเลยครับ แล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับที่คอยตามให้กำลังใจแล้วก็ติดตามชื่นชอบเราได้มาก
ก็เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะคะ ตอนนี้ผู้ประกอบการของเรากำลังจัดเตรียมสินค้าเพื่อที่จะจัดจำหน่ายสินค้านาทีทองนาทีถูกเป็นรอบสุดท้าย
ตอนนี้อีก 5นาที ใช่แล้ว
นะคะ อีก1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ซื้อให้ช็อปกันนะคะ เป็นรอบสุดท้ายตอน
ถูกต้อง
1 ทุ่มตรง
ก็ทุกการช็อป 500 บาทนะครับ คุณจะได้ สิทธิ์ในการไปแลกคูปองชิงโชคนะฮะเขียนชื่อบนบริษัทที่ชัดเจนแล้วก็หย่อนใส่กล่องเอาไว้นะครับ ในรอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่ 2 ของการจัด
ค่ะ